สมมุติว่าข่าวที่เสนอเป็นความจริงผู้หญิงในประเทศอาหรับมีเป็นนับล้านคนไอ้ที่ถูกเสนอเนี่ย
อืม กี่คน
ยังไม่ถึง100 คนเลยอาจารย์จะไปเหมาทั้งประเทศได้ยังไงผมถามอ่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์ชริฟ เรื่องการสร้างภาพตัวแทน
สร้างภาพตัวแทน
ภาพ มาเป็นตัวแทนคนส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
แน่นอนว่าโต๊ะสารบัญเนี่ยภาพตัวแทนที่ถูกสร้างมาในสายตาต่างศาสนิกเนี่ย
ผู้หญิงปิดหน้าอย่างเงี้ย
ก็คือภาพของอุซามะห์บินลาดิน
อืม
ทั้งที่การใส่โต๊ะเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่อยู่คู่กับหลักการอิสลามมา
อืม
อาจจะเป็นซุนนะห์หรือไม่ใช่ซุนนะห์นี่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เราว่ากันอีกทีแต่ว่ามันก็เป็นภาพที่อยู่กับมุสลิมมาอย่างยาวนานแล้ว
อืม ครับ อืม
แต่ว่าเมื่อมันถูกสร้างขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นภาพทางลบ
ครับ
ภาพของผู้ก่อการร้ายคือคำว่าภาพตัวแทนในที่นี้หมายถึงภาพตัวแทนเกินจริง
เกินจริงที่ไม่เป็นจริงแต่สื่อจากภาพนั้น
ใช่นั่นแหละ ซึ่งการวิเคราะห์สังคมวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางสังคมในภาพตัวแทนเนี่ยเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งนะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและต้องคำนึงอย่างมากผมขอยกตัวอย่างดีกว่าคืออาจารย์ชริฟจำตอนภาพวาดดูหมิ่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ทางประเทศเดนมาร์กเขาว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดนมาร์กนู่น
มันมีการวิเคราะห์ในเชิงภาพตัวแทนนะ
อืม
ในหมู่นักสังคมศาสตร์ซึ่งไม่ใช่มุสลิม
ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ผมจะพูดสรุปจะไม่บอกว่าใครนะ
เขา ว่าไง
มันเป็นการแนบเนียนนะคือในการวาดภาพล้อเลียนเนี่ยจริงๆมันมีการวาดภาพหลายศาสดานะ ภาพพระเยซูเขาก็วาด
อืม อืม
แต่เขาวาดภาพพระเยซูเนี่ยเป็นภาพพระเยซูกำลังเตะบอลกับเด็ก
อ๋อ
แต่ภาพของท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยเป็นภาพของชายที่มีลูกระเบิดเสียบที่หัว
มีสารบัญ
และก็กำลังเขาเรียกว่าลากผู้หญิง
อ๋อ
คือแบบปิดหน้ามันก็จะกดขี่ผู้หญิง
อืมอืม
ถือดาบอะไรพวกเนี้ย
ถือดาบ
ทีนี้มันก็มีการออกมาอ้างว่า เนี่ยเขาวาดภาพในวาดหลายศาสนานะพุทธเจ้าเขาก็วาด
อืม
พระเยซูเขาก็วาดโมเสสเขาก็วาด
โมเสสมูซา
พวก ท่านเหล่านี้เป็นศาสดาของชาวโลกทั้งหมด
อืม
แต่ทำไมอิสลามหรือมุสลิม
มาเดือดร้อน
มาเดือดร้อนมากที่สุดถึงขนาดต้องระเบิดอะไรกัน
อืม อืม
คือจริงๆเรื่องการระเบิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรอกเราก็ไม่ได้ยอมรับและพวกที่ไประเบิดสถานทูต
ไม่ใช่ อืม
ไปก่อความวุ่นวายที่สถานทูตประเทศต่างๆ
อืม
อันเนื่องมาจากการไม่พอใจในเรื่องรูปวาดเนี่ยพวกนี้ไม่ใช่พวกตามแนวทางซาลาฟี
แนวทางสลัฟแนวทางที่ถูกต้องอืม
แนวทางที่ถูกต้องพวกนี้พวกใช้อารมณ์เอาว่ากันไป
อืม แล้วอาจารย์จะพิสูจน์ภาพตัวแทนอะไร
เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยการวาดรูปท่านนบีในครั้งนี้มันเป็นการสร้างภาพตัวแทนแบบแยบยลนะ
ยังไง
คือถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยท่านนบีอีซาหรือพระเยซูในรูปวาดเนี่ย
เตะบอล
ภาพที่ถูกสร้างออกมามันเป็นภาพตัวแทนไม่ใช่ในทางลบ
สบายสบายมีความสุขกับเด็ก
คือ มันเป็นการสร้างภาพออกมาที่ต้องการจะสื่อว่าศาสดาเนี่ย
เตะบอล อืม
ที่ชาวคริสเตียนเคยเข้าใจว่าเป็นพระเจ้า
<coughs> ครับ
ในความเป็นจริงแล้วก็มีมุมของความเป็นมนุษย์ที่อ่อนโยน
อืม อืม
นั่นคือการเตะบอลกับเด็กๆมันไม่ใช่ภาพลบไงแต่ภาพของท่านนบีมูฮัมมัดมันถูกสร้างภาพตัวแทน
อ่า มันภาพบวก ลบ
ในมิติของผู้นำก่อการร้าย
ลบ ลบเลย
เป็นลบฉะนั้นท่านจะเอามาเทียบไม่ได้ และอย่าลืมว่าการวาดภาพท่านนบีมุฮัมมัดถือดาบเนี่ยมันทำให้เนื้อหาของอิสลามจำนวนมากถูกกลบหมดเกลี้ยง
กบไอ้ภาพวาดเนี่ยมีอิทธิพล
เพราะไอ้ representation ตัวนี้ไอ้ภาพตัวแทนที่เกินความจริงเนี่ย
อืม อืมมีอิทธิพลมาก
มันเข้าไปกลบภาพของท่านนบีมุฮัมมัดในมิติอื่นทั้งหมด
อืมใช่
ใช่ไหม
มิติแห่งความเมตตาความเมตตาแห่งมนุษยชาติมิติ
เปรียบเทียบนะอาจารย์ชริฟท่านนบีมุฮัมมัดยังมีอีกหลายมิติเราไม่ปฏิเสธว่าท่านนบีมุฮัมมัดนี่ท่านเป็นหนึ่งในนักรบ
อะไรต่ออะไร ใช่
แต่มันมีรายละเอียดซึ่งเราจะอธิบายกันในอนาคตอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์อืม
ว่าการเป็นนักรบของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยมันไม่ได้ผิดศีลธรรมอย่างไรและมันมีความจำเป็นอย่างไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีอีกหลายแง่มุมที่คุณควรจะรู้จัก
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าการที่มาสื่อท่านนบีในภาพของนักรบหัวรุนแรงก่อการร้ายเนี่ยนะ
ระเบิดอย่างนั้นอย่างนี้
มันเป็นการสื่อภาพแบบเกินจริงสื่อว่าอิสลามเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวเขาบอกว่าทำไมในประเทศแบบอาหรับประเทศโลกมุสลิมมันมีแต่ผู้หญิงโดนกดขี่ผมบอกว่านี่อาจารย์สมมุติว่าข่าวที่เสนอเป็นความจริงผู้หญิงในประเทศอาหรับมีเป็นนับล้านคนไอ้ที่ถูกเสนอเนี่ย
อืม อืม กี่คน
ยังไม่ถึง100 คนเลยอาจารย์จะไปเหมาทั้งประเทศได้ยังไงผมถามอ่ะผู้หญิงไทยที่เราได้ยินข่าวข่มขืนข่าวนี้ออกบ่อยนะ
สร้างภาพ โอ้บอย
ออกบ่อยจนกระทั่งเราเป็นคนไทยยังเอื่อมเลยแต่ถ้าสมมุติเราเอาไปสื่อกับต่างประเทศว่าประเทศไทยนี่ไม่มั่นคงเลยถามว่าแฟร์ไหมสำหรับคนไทย
อืม ไม่แฟร์
ไปสื่อเหมือนกับว่าไทยนี่มาไม่ได้เพราะข่มขืนเยอะเหลือเกิน
อืม เยอะสร้างภาพตัวแทนเลยอ่ะ
เอาข่าวแบบนี้ไปฉายอยู่ทุกวัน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 
อืม สร้างภาพว่า
ในสื่อโลกเนี่ยสร้างภาพประหนึ่งเหมือนกับว่าประเทศไทยคุณไปเดินแถวสยามคุณไปเดินแถวห้างยังปลอดภัยยังอะไร
อืม
คุณไม่เห็นไงภาพพวกนี้
อืม
แต่คุณไปเห็นอยู่ภาพเดียวคุณก็เลยทำให้เหมือนกับรู้สึกว่ามีแต่เหตุการณ์แบบนี้
ฝรั่งเนี่ย เอารูปภาพรถติดในกรุงเทพอะนะ ไปขึ้นเว็บไซต์ไปออกข่าวกันทั่วโลกโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้องรถในกรุงเทพรถติดอันดับหนึ่งของโลกนะของโลกนะแต่ว่าถ้าคนจะสร้างภาพตัวแทนแบบผิดเกินจริงอ่ะก็เอาภาพรถติดในกรุงเทพอ่ะถ่ายให้มันเยอะเลยรถติดกันแบบกระหน่ำเลยนะ
ครับครับ เหมาทั้งประเทศไทยเนี่ย
แล้วก็เอาไปใส่ในข่าวเอาไปออกข่าวอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคนทั่วโลกก็คิดว่าประเทศไทยทั้งประเทศ
คล้ายๆกัน
คงเป็นแบบนี้
คืออาจารย์ชริฟเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือน
อืม
ภาพตัวแทนก็คือการเอาภาพภาพหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ตัวแทนของคนน่ะ
โดยรวมในสังคมนั้น
มาตั้งเป็นภาพตัวแทนซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะมันไปให้ความหมายส่วนใหญ่
อืม ใช่ อืม
ว่าสังคมนั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้ยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งเช่น เวลาเราพูดถึงดินแดนสามจังหวัด
อืม
ผมเป็นคนยะลา
อืม
ทุกคนถามผมตลอดอาจารย์ผมมาถาม
อืม
เวลาผมบอกว่าอาจารย์อาทิตย์นี้ไม่ไปมหาลัยนะกลับบ้านสมมติ
อืม
ทำไมไม่กลัวระเบิดเลยเหรอ
<laughs>
ผมบอกว่าอาจารย์พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่รู้มีกี่ล้านตารางไมล์
เออ
มันระเบิดอยู่อาจ
ทุกที่เลยนะ
ไม่ถึง1 เมตร และจะให้อีกล้านเมตรที่เหลือเนี่ย
มันระเบิดด้วย
ระเบิดด้วยนี่มันไม่ถูกนะ
อืม
คือใช่อาจารย์ชริฟเพราะว่าข่าวเนี่ยออกแต่ลูกระเบิดไง
อืม
แต่ถ้าถามคนสามจังหวัดคือระเบิดเนี่ยใช่ระเบิดทีนะแต่มันไม่น่ากลัวเหมือนกับว่า
เราไปที คนพื้นที่จะรู้อ่ะ
คือมันเป็นภาพตัวแทนมันไม่สามารถเป็นภาพตัวแทนว่า
คือ
คุณมีแต่ลูกระเบิด
โดยรวมมีแต่การระเบิด
ใช่ อาจารย์ชริฟ
โดยรวม
บางช่วงก็ไม่มีระเบิดเลย
อืม
บางช่วงอาจจะ มีระเบิดถี่
อืม
อาจจะเป็นบางเดือนของปีอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันไม่ใช่ภาพตัวแทนมาไอภาวะไม่ระเบิดมากกว่าระเบิดเอางี้ดีกว่า
ภาวะไม่ระเบิด
ภาวะไม่ระเบิดเนี่ยมากกว่าระเบิดแล้วถือสิทธิ์อะไรมาบอกว่าเอาระเบิดมาเป็นภาพตัวแทนไปถืออะไรเหมือนกัน
มากกว่าระเบิด อืม อืม
ภาวะความไม่รุนแรงในอิสลามเนี่ยมีมากกว่าเอางี้อาจารย์ชริฟอัลกุรอานองค์การที่พูดเกี่ยวกับสงครามเนี่ย
อืม น้อยกว่า
ถึง10อายะห์ไหม
น้อยกว่าองค์การที่พูดถึง
เอางี้ 6,600 กว่าองค์การเนี่ย
อืม
องค์การที่พูดถึงสงครามไม่แน่ไม่รู้ถึง20หรือเปล่า
อืม
และจะบอกว่าอิสลามทั้งศาสนามีแต่เรื่องรบราฆ่าฟันได้ยังไง
อืม
ในอิสลามพระราชบัญญัติว่าด้วยสงครามในอัลกุรอานเนี่ย
มันเฉพาะพิเศษ
มันเฉพาะพิเศษจะมาไปเอาอยู่องค์การเดียวแล้วบอกว่ามุสลิมมันถูกหล่อหลอมอยู่กับ
อืม อืม สงคราม
ถูกกล่อมเกลา อาจารย์ชริฟเราเรียนฟัรดูอีนเรียนอิสลามศึกษาเนี่ยในระดับประถม
กับเรื่องสงคราม อืม
ไม่มีสักที่เลยสอนเรื่องสงครามในอิสลาม
เออ
เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ในหน้าสงครามจะมาสอนทำไมอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สอนกันหรอก
ฉะนั้นการจะเอาเรื่องความรุนแรงเรื่องก่อการร้ายเรื่องระเบิดตุ้มต้ามมาเป็นภาพตัวแทนของอิสลามเนี่ย
อืม
เป็นการกระทำที่ผิด
อืม
ในทางประวัติศาสตร์นี่ถือว่าเย่มาก
อืม
สองคนที่ไปจมกับภาพตัวแทนนี้แล้วสรุปว่าอิสลามเป็นอย่างนี้เนี่ย
เป็นแบบนั้นอืม
ถือว่าไม่มีวิชาการครับ
ไม่มีวิชาการ
เชกัวราเนี่ยรูปเชเนี่ยที่ติดใส่หมวกกันตามรถบรรทุกเนี่ย
เยอะเยอะมาก
เป็นภาพตัวแทนไปแล้วจนกระทั่งเป็นภาพหน้าคนที่ถูกอัดก๊อปปี้มากที่สุดในโลกที่สถิติ
เช่นะ
ใช่ภาพนี้เป็นภาพที่เป็นภาพถ่ายคนที่มากที่สุดในโลก
อืม
คืออาจารย์ชริฟมันเป็นภาพตัวแทนนะแต่มันเป็นภาพตัวแทนเนี่ยบางสมัยเนี่ยความหมายมันเปลี่ยนในสมัยก่อนที่สงครามเย็นจะจบนะภาพนี้เป็นภาพต้องห้ามนะ
ภาพเชนะ
ภาพนี้เป็นภาพต้องห้ามนะเป็นภาพติดลบ
ครับ
ส่วนใหญ่ของโลกมองเป็นภาพติดลบ
อืม
เพราะเป็นภาพผู้ก่อการร้ายไม่ต่างกับภาพของบินลาดิน
อืม อ๋อเห็นไหม
ใช่ไหมแต่นี่คือความหมายในสมัยนั้นนะความเป็นภาพตัวแทนของความหมายในสมัยนั้น
อ่า ครับ อืม
แต่หลังจากสงครามเย็นจบ
เป็นไง
อเมริกาได้รับชัยชนะอเมริกานี่แสบ
ทำไม
เอาภาพเชกัวราไปเป็นภาพตัวแทนในแง่สินค้าทุนนิยม
ยังไง
เอาไปขายไง
อ๋อไปขายว่านี่
เอาไปเป็นโลโก้ขายไม่สนเลยเรื่องรุนแรงมันจบไปแล้ว
อ๋อ
เพราะอะไรมันมีการวิเคราะห์ลึก อเมริกาต้องการทลายความเป็นศัตรูไง
อืม
เพราะว่าภาพเชเนี่ยมันไปปลุกใจคนให้ไปทำสงคราม
อ่าใช่
อเมริกาต้องการทำให้เชเนี่ยเป็นทุนนิยมมากที่สุด
อื
จะได้ไม่ทำให้ฝ่ายนั้นน่ะเคืองที่สุด
ม อ่า
จะได้ไม่ทำให้คนที่หลงไหลเชเนี่ยคิดเป็นศัตรูกับอเมริกา
ก็เลยเอา
ก็เลยเอาภาพนี้ไปเป็นภาพแฟชั่นภาพที่เท่ภาพเชกัวรากลายไปเป็นภาพของผู้เคลื่อนไหวเสรีภาพ
อืม
กระทั่งองค์กรภาคประชาสังคมพวกเคลื่อนไหวเขื่อนพวกเคลื่อนไหวต้นไม้อนุรักษ์ธรรมชาติอะไรมา
เอาภาพเชมา
ใช้หมดเลย
เป็นสัญลักษณ์แห่งการเคลื่อนไหว
ใช่จนกระทั่งคนที่ใช้ภาพนี้ก็ไม่รู้ว่าเชกัวราคือใคร
<laughs> เป็นค่านิยมไป
เนี่ยปรากฏการณ์ภาพตัวแทน
อ๋อเห็นไหม
เนี่ยจนไม่มีใครรู้เลยเชคืออะไรกันแน่
ที่พูดเรื่องเชเนี่ยพี่น้องไม่ได้ว่าจะไปยกย่องเลยนะเขาเป็นคอมมิวนิสต์แต่เราพูดเรื่องภาพตัวแทนว่ามันมีผลต่อจิตใจคน มันมีผลต่อจิตใจคนเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นมุสลิมเนี่ยอย่าหลงไหลกับภาพตัวแทน
ภาพตัวแทน